พี่น้องมื้อนี้ยายต้อยสิพามาเก็บเห็ด <laughs> ไปเก็บเห็ดเห็ดกำลังออก ว่าขั้นนี้ดอกไงดอกกำลังออก ดอกน้อยๆเก็บเห็ดในป่าเจ้าของนี่ล่ะเก็บกับน้องกับหลาน เก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บหาวว่าสั่น เหี้ยอะไรกับข้านเนาะ ดอกน้อยๆนึง <laughs> เดี๋ยวพ่อได้แกงอยู่หรอวะ เก็บเห็ดเก็บหาว เพื่อสิพาไปเก็บเห็ด ผู้ใดมาเก็บเห็ดกันมาเด้อ เก็บเห็ดน้ำโขกน้ำปลา เป็นวัดแต่ปลานี่ ได้อยู่หันละมั่งดอกน้อยๆ เดี๋ยวซุ่มหนึ่งเก็บมาได้แล้ว เดี๋ยว นี่กระดอกงามงามพี่น้อง ดอกงามคักๆนี่เนี่ย เก็บเห็ดป่า กำลังออก เขาก็ได้ซ้ำนี่ละมือนี่ มันบ่ทันในอันนั้นบ่ทันในหลายมันกำลังออกน้อยๆหนึ่ง กำลังออก อันนั้นของเพื่อน ของน้อง ไปตองมันหนาเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวดอกเห็ดน้อยๆดอกน้อยๆเสียหา เขาอักหลากอยู่ทั้ง มันหน่อย เสียหา ให้เก็บเห็ด เหยียบมันมีก็มี <laughs> นะ เหยียบมันเอเล่ คุณนะคะอักลากอยู่ หน่อย ดอกน้อยๆนึง ไง เอาอยู่ผมขึ้นหน่อยแค่ อืม เอามันก็มีอยู่เดียวแหละแม่จำ เด้มันดอกไงอยู่ ว้า คุณเตะไปก็มีคุณ นั่นดอกหนึ่ง
เกิดยังไง นี่ดอกหน่อย
ก็ได้อยู่หลังขั้นเคีย
ดอกหน่อยปกไปยังไง
นั่นเนี่ยนั่นเดี๋ยวเราก็ เออ หาเก็บเห็ดป่าพี่น้อง ไปแกง เห็ดอยู่ป่าย่างบ่ตายเวียเด้ บ่เวียดอกเห็ดป่า ฝนตกมาเฮาก็มีเห็ด หากิน ที่มันนอกคอกหน้าเขาเนาะ เดี๋ยวกินเฮาก็เอาไปขายตัว ไม่ได้ซึม
ส่วนมากเยอะหล่องน้ำแบบส่วนมาก
เออ มันสิลงมาติมันสิไหลมา เขี่ยมันไหลมาเนาะ เอ๊ะก็ได้อยู่ มันบ่คันเขี่ยเนาะคันเขี่ยเว้ย พูดอ่ะ แต่งามๆบ้านในเถามันหากระเกิดได้พี่น้อง ก็เกิด แต่ว่า มืออื่นถึงสิบานก็นี่ ให้เก็บเห็ดเก็บหาว นั่นดิ
ไม่หน่อย
หักหลากอยู่
นั่น
เขี้ยที่เป็นเสียเป็นสั้น
เหยียบเสียบ
เออ เหี้ยบ้าง
เหยียบมุนก็มี
เออ อย่ามุนอย่ามีอย่าไป
หนังสุด
นี่คือการเก็บเห็ด
ครั้งแรกที่อะไร
<laughs>
น่าเก็บเห็ดเลยครั้งแรกนี่
ปีนี้หัวก็เกิดเห็ดหาก็เกิด
เป็นสิตกที่หอนสะท้อน ที่ยังไม่กินเห็ด
มาแต่ท่านในแกงเลยใส่ใส่หน้าโค้มมาผุนนี่เอาไปพุ่น
ดึงไปได้ย่าย วิ่งออกมาแล้ว
เอากูเหี้ยแตกเหี้ยฟาดออกแล้วห้อน โค้มไรก็ได้
เก็บเมื่อวานปลูกไปหลายอยู่ตัวแทน
เจ้ ว่านมาเลยมานี้เดี๋ยวสมมาไม่ได้ออกดอกสั้น ดูเคลียร์ดูได้
มันออกแล้วเป็นยางบึ๊บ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 แบบไปเก็บเลย
เออ
อันคม
คุณป้าคุณไปพุ่นที่มีแม่อย่างเนาะ
น้ำปลา
อืม อืม เออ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 โอ้โอ้ เยี่ยมดูเถอะอุด
รีบ
เออ เกียเอาคักๆกันเห็นเนี่ยพี่น้อง ผมบ่เกียกับบ่ได้เด้ อือ
หนาเนาะ
อืม อันนั้น ใบไม้มันหนา เอาบักต้องเป็นบ่ว่าเป็น แรงต้องบ่เป็นนังเนาะ หาเก็บเห็ด เก็บเห็ดป่า ฉันบ่ค้านเคลียร์กันเด้
ไงครับบ่เคลียร์บ่ได้ยังไง
เออ บ่เคลียร์นี่มันบ่พอ ปิ้นไปปิ้นมา
ขึ้นมาหน่อย ลุกไป ละอันนั้นบ่หลุด
อืม เดแม่นบ่
มุน เหยียบ
เห็ดเห็ดป่าเห็ดดงเห็ดโคก ฝนตกมาเห็ดก็ออก อาหารเกิด อยู่บนนอกคอกหน้าเนาะ หาเก็บให้มันได้จักแกงก่อน เฮียแตกเฮียแตกแล้วกู เฮียปัดออกฮ้อน เออ ฮ้อนโพดฮ้อนโพเว้ย เฮียแตกเฮียแตน เห็นอยู่กันบ่คัน จะไปเคี่ยมากกับวินแล้วล่ะ
เฮ็ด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 เป็น เป็นตัวนี้
เห็นขึ้นไหม
เห็ดเหลือง
มันนั่นได้ออกเนาะ เห็ดเผือกมันออกหลายอยู่เด้
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นมันเขาออกก้อนทุ่มหมูเนาะ
ได้ได้กินก้อนหมู
เออ บ่
มันบ่ออกเฮ็ดเพิ่นไง โอ้ยไปเนี่ย
อยากก็ไปเปิดไว้ แจ้งไปได้ก็บ่ปิด
มันมันไม่ได้ ปลอดภัยเลย เออ
เอิ้นดอกไงดอกโต งามอยู่เนาะ สิหาเกียร์มันพอเกียร์ สีเศร้าดอกวิน <coughs> วินแล้ว
มันเป็นสตุกไต
โอ้
คนสองสาม
<coughs> เขาติดซาได้ติ โอ้ย
เอาแม่พ่อไปเอาข้าวอ่ะ แต่ว่ามันกินเฮ็ดกับพ่อไปเอาข้าวอ่ะ
<laughs> มันเก็บเห็ดอยู่
ขั้นไปสู้มันก็ตาย
เออ เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดป่า
บ่เป็นปลาจะควางก็บ่ได้กินหรอก
เนี่ย เก็บของเจ้าของเลยบ่ได้เก็บของผู้อื่น